เนี่ย สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RiseN Zephyr ฮะ คือก่อนหน้านี้ผมจะทำอะไรนะ <laughs> ผมลืม <laughs> อ๋อ น่าจะไปไอ้ตรงสัญญาณนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม 500 เมตรอะ น่าจะใช่ฮะ ว่าแต่เรามาอยู่สูงขนาดนี้เลยหรือ แล้วก็ตัวไฟที่มันขึ้นว่ามันติดอยู่เนี่ยก็ ดับไปแล้วนะฮะ เป็นบั๊กเนาะ ก็เลยแบบ งงมากบัก ก็เดี๋ยว ผมขอ หาข้าวกินแป๊บหนึ่งฮะ <laughs> ถึงจะบอกว่าหาข้าวกิน ผมก็เคลียร์พวก fragment ตรงนี้ไปแล้วกันเนาะ หมายถึงเคลียร์ไปด้วยนะ ถ้าเกิดเจอมันนะ เพราะว่า เราจะได้แบบ ไม่หลงมาสแกนซ้ำซากฮะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็แบบ เอ๊ะ อันนี้เราค้นหรือยัง ค้นหรือยังอยู่นั่นแหละ เนาะ เงี้ย เราจะ เงี้ย ขาดอาหารพวกนี้ไม่ได้เลยนะฮะ เงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้สองนี้ ไอ้ตัวเนี่ย floating air pump เนี่ยผมลืมไปแล้วว่าผมสร้างไว้ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึง ยัดให้เต็ม แล้วก็ ตอนนี้เราอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย อุปกรณ์เราทำนี่ได้ฮะ นี่เจ้าปืนไรเฟิล Stasis นะ ทำได้เลยมั้ง อ๋อ ทำไม่ได้ เพราะว่า เราขนของลงจากไซคอ มีนี่นะ ไม่สิ อันนี้ที่เราไปลุยเจ้าไบโอมเห็ดสีชมพูมา ก็ทำยังไม่ได้นะ ทำยังไม่ได้ เดี๋ยวนะ ต้องพกนี้ไปด้วย laser cutter เผื่อได้ใช้ครับ แล้วงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า นี่แค่ขับมาก็แบบลดเหลือ 80 นะ เพราะว่าเรา ไอ้นี้ด้วยแหละ เราชาร์จพลังให้กับ เจ้า prawn suit ด้วยเนาะ ไกลนะเนี่ย พันเลยเหรอ เบอร์2ก็ได้ ตอนแรกปกติทุกทีผมจะเดินทางเบอร์1ไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดิโพโซ ดิกาสเอียด อันนี้เราเคยมายัง เคยมาแล้วล่ะ เชื่อผมเถอะ แป๊บนึงฮะ เนี่ย เคยมาแล้วล่ะ ใช่ไหม ใช่
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
ใช่แหละ เคยมาแล้วล่ะ แล้วก็ เอ๊ะ นี่ไง bioreactor ก็ไล่สแกนให้หมดนั่นแหละเนาะ จะได้อย่างที่บอกครับจะได้ไม่งงว่าอันไหนมาแล้วหรือยังไม่มา เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียง Reefback <laughs> เสียง Reefback เออ อุ้ยเดี๋ยวนะมัน ก็กว้างไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แผ่อาณาเขตออกไปไกลพอสมควรเลยครับ ลากยาวไปนู่นเลยอะแต่ดูแล้วก็ไม่ได้มี อะไรเป็นพิเศษ เรียกว่าเป็นจุดจ้องตา เอ้ย ต้องตาต้องใจมากกว่า แล้วก็ ไปต่อเดียว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้แหละ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ ชิ้นส่วนซีมอส สแกนไป สแกนไป ออกเดินทางกันได้เลยครับกัปตัน ดีมากจะลูกเรือ ทำตามคำสั่งฉันได้ดีมาก เอ๊ะ ทางนู้นวะ เฮ้ย ไม่ใช่ ทางนี้ไป ผมว่า มันต้องพาเราไป ที่ไบโอมน้ำลึกตรงนั้นแน่ๆแหละ เชื่อผมเถอะ เนี่ยดูดิมันลึกนะเนี่ย 500 เมตร แต่ว่าเรื่องความลึกเนี่ยผมไม่ เป็นกังวลแล้วครับนะ เพราะว่า ไซคอปเราเนี่ย สามารถนะ 900 เมตร ถือว่าเสียง รีฟแบ็กโคตรดังเลยครับ เนี่ยนะ เฮ้ย นี่มันตรงนี้แล้วอะ ถอยแป๊บนึง ถอย หรือว่าผมต้องลง ช่องนี้เลยวะ ช่องเนี้ยมันลงได้ไหม ไม่ดิ ไม่ใช่ช่องนี้ดิ เนี่ย ช่องเนี้ย ผมต้องลงนี่เลยมั้ง ลงได้จริงเหรอ เฮ้ย มันเหมือนมันเป็น รูถ้ำลงไปเว้ย เฮ้ย มีแสงด้วยนะ เฮ้ย มีแสงด้วยครับ เดี๋ยว แป๊บนึง ผมขอเอา นี่ไป คือมันมีแสงด้วยอ่ะ อ๋อ มันเป็นในนี่ไง มันมีไอ้เจ้า เนี่ย ไอ้ต้นเนี้ยอยู่ มันจะให้แสงสว่างครับ แล้วจะโหลงละ ค้างเลย เท้าติด อ่ะ ไหนๆก็มาละ ลง ตันนะ ใช่ไหม ตันนะเนี่ย ตันที่หมายถึงแบบ พื้นตันน่ะ ไม่ได้มีรูลงต่อ เป็นจุด ที่แบบเอาไว้หลอกล่อเรามาเฉยๆหรือเปล่า เฮ้ย ถือว่าตรงนี้ลงได้อีก ลงได้อีกปะเนี่ย ไหนดูซิ ไม่นะ ก็ตันแล้วอ่ะ ไหนๆก็เดินมาแล้วก็ขอเดินทั่วๆแป๊บนึงครับ Sand shark เว้ย จะมายุ่งกับฉัน มันมีไอ้ต้นนี้อยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ นี่พังได้นะ ไอ้ต้นที่มันยิงเราอะ นะ มันยังไง ไม่มีอะไรแล้วฮะ โอ้ ถือว่าเป็นการ แวะที่เปลืองพลังงานเล็กน้อย <laughs> แต่ว่าก็ได้ไขข้อสงสัยนะ หัวโหม่งกับไซคอบ นี่แหละข้อดีของการมีพรสูตรนะ เราสามารถลงไปสำรวจได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ เอฟ เฮ้ย แต่ว่า คือถ้าขับเลยไปก็เลยแล้วอะ แต่ว่าเหมือนมันเลื่อนไปปะ ใช่ไหม มันเลื่อน เมื่อกี้มันยังอยู่แถวๆนี้อยู่เลย พอผมไอ้นี่เข้าไปมันก็ เลื่อน กดต่ำกดต่ำ ซากปรักหักพังอีกแล้ว เคยมาหรือยัง เคยมาหรือยัง เคยมาหรือยังอีกแล้วนะ ลงไปดูแป๊บนึงก็ได้ ไปไม่ถึงไหนอะ จริงๆ ถ้ามาเส้นเนี้ย ไม่ถึงไหนจริงๆครับ
Passing 100.
สังเกตจากประตู ประตูนี้มัน ประตูประกอบฉาก เปิดไฟฉายช่วย อ๋อ เรามาแล้ว นี่ไง ให้รูที่เราเจาะไว้ครับ แหม อุ้ย อะไรอะ อันนั้นน่ะ อันเนี้ยลิฟต์แบ็ก แต่เมื่อกี้มันมีตัวที่บิน อุ๊ย มันมีตัวที่ <laughs> อุ๊ย ที่บินอยู่ กัดแขนผม มันมีตัวที่ลอยอยู่เหนือลิฟต์แบ็กอะ เมื่อกี้ เอ๊ะ อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่นะ ต้องหารูลง แต่อย่างที่บอกอะ เหมือนมันเคลื่อนที่ได้เลย เมื่อกี้ตอนนี้ เอ้ย ตอนแรกมันไม่ได้อยู่แถวนี้อะ ใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยว มันพาเราไปที่นั่นแหละ ไอ้ ไบโอมน้ำลึกนั่นแหละ เชื่อดิ เนี่ย เห็นไหม จริงด้วย ต้องขึ้นมาอีกแล้ว เหมือนวนกลับมาที่เดิม เนี่ย จริงด้วยครับ ไม่มีนะ ไม่มีอสุรกายรอบนี้นะ เนี่ย มันไปทางนู้นอีกอะ เห็นไหม โห ไปที่ตูดออโรรานี่หว่า เดี๋ยวได้เจอแน่เลยฮะ เจอริปเปอร์แน่ เพราะว่าเรากำลังว่ายเข้าใกล้ตูดออโรราครับ พอดีเป็นน้ำตื้นเนี่ยตกไอ้ท้องไซคอบคงจะขูดมัน ขูดกับพวกโขดหิน ชัดเลย โอ๊ย ตี เอ้ย สุดท้ายไอ้สัญญาณที่ ส่งมาที่อยู่ในไบโอมเห็ดสีชมพูนั้นมันก็ ส่งเรามา โซนนี้อยู่ดี อ่ะไม่เป็นไรฮะ ถือว่า บางทีเราจะได้มีจุดหมายในการลงไปข้างล่างไง เพราะว่า ตอนแรกที่เราลงไปเราลงมั่วมากเลย ผมบอกเลย กดเลยครับ กดลงเลย ดิ่งลง ดิ่งลง ดิ่งด้วยความเร็ว นี่ถึงแล้ว นี่ครับ ไบโอมนี้ เฮ้ย ลงเร็วไปหน่อย หน้าทิ่ม คือมันก็ไม่ใช่ไอ้ life pod ที่ผมเจอด้วยนะ เพราะว่า life pod ที่ผมเจออะ ผมก็ mark เป็น เจ้า ไอ้นั่นไว้อะ อะไรนะ beacon ไว้เนาะ หรือว่าเขาต้องการให้ฉันลงไปซัดกับ Ghost Leviathan อีกแล้วงั้นเลย ได้เลยนะพร้อมเสมอ <laughs> ปากดีจริงๆ จริงๆได้แม่เหล็กแล้วเราก็ควรจะแบบ รีบชิ่งกลับเนาะ กลับบ้านไปทำปืน Stasis Rifle เนี่ย หูยลึกนะเนี่ย 500 เมตร นี่ก็ลงมาที่ 300 กว่าแล้วอะ ต้องลงไปอีกนะเนี่ย ใครมัน ส่งสัญญาณ ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ ลงอีกอ่ะ ลงอีกอ่ะ โอ๊ย เฮ้ย สัญญาณไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นะ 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 สัญญาณอยู่ไหนแล้ว อยู่นี่ เจอ warper แล้ว นั่นอะไรยาวๆ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ghost ใช่ไหม นี่ไงสัญญาณอยู่นั่นครับ ตามสัญญาณไปนะ ลงลึกไปอีก โอ้ย ติดแล้วอะ ติด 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 อ่ะ เลี้ยวตาม เลี้ยวตาม เลี้ยวตามก็ติดว่ะ อ่ะ ตรงไปก่อนนะ เอาลง เลี้ยวได้ละ เลี้ยวได้ละ เป็นซอกหิน อุ๊ย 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 นี่ไง อย่าบอกนะว่าที่เดียวกัน ไม่คนละที่กันเนี่ย ในนี้ต้อง 2,300 ใช่ไหม อันนี้เหลือแค่ 54 โอ้ นี่ไงครับ โอ้ มันก็คือที่ที่ผมเคยมานี่ว่า เคยมาแล้ว ไม่เป็นไร ถือว่า เก็บตกอีกรอบนึง อ่าฮะ โอเค ดับเครื่องยนต์ก่อน แล้วก็หิวน้ำ คนอะไรนี่หิวน้ำบ่อยจัง น้ำ ตึบตึบ 2 ขวดใช่ไหม 3 แล้วก็เอาปลามากิน 2 ตัว โอเค เก็บของ แป๊บเดียวไทเทเนียมเต็มตู้ ขอทำอาหารก่อนไปต่อสู้แป๊บหนึ่ง ผมเอา พรสูตรไปเลยดีป่ะ แต่พูดถึงมันก็
Stabilizing.
ก็ยังไม่ต้องก็ได้มั้ง ไปอย่างนี้ก่อน
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
คือจริงๆเราก็มาแหละนะ เนี่ยที่เก็บไป แล้วก็ขึ้น เอ๊ะ มีที่เรายังไม่ได้ด้วย เมื่อกี้มันขึ้นว่าผมยังไม่ได้ สแกนอะ เดี๋ยวนะ ขอออกไปเติมออกซิเจนก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ไง นี่ก็มาแล้ว นี่ก็อันนี้แล้ว อันนี้ก็กระเป๋าเก็บมาทำไมนะ จริงๆอยากแค่เปิดเฉยๆ เติมออกซิเจนหนึ่ง กระเป๋าผมจริงๆผมแค่จะเปิดนะ ไม่ได้จะพกมันมาด้วย อ่ะ ฝากไว้ก่อน อันนี้ไง PDA ผมพลาดตรงนี้ไป
Integrating new PDA data.
นอกนั้นก็สแกนหมดแล้วแหละ เนี่ย นอกนั้นก็เก็บหมดแล้ว เฮ้ย อย่าดิ อย่าทำอย่างนี้ โอเค เติมแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปด้านบนแล้วก็ลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่งครับ จริงๆก็แอบอยากทำไอ้ถังออกซิเจนแบบใหญ่พิเศษนะ ช้าหน่อยแต่ว่าแน่นอนครับ นี่แล้วก็ลงมาอย่างนี้ เฮ้ย อย่าติดดิ เนี่ย นอกนั้นผมก็สแกนหมดแล้วไง แล้วก็มีไข่ แล้วก็ที่เก็บ หมดแล้ว อย่าติดดิ <laughs> เรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่าเก็บไข่มาทำไมนะ โอเค ไปต่อดีอะ ตรงนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ตรงนี้นะ แล้วทีนี้เราจะไปไหนต่อ อันนี้ life pod 17 life pod 3 แล้วก็อ๋อมันให้ตามไปต่อนี่ว่า 986 เมตร อ่ะ ตาม
Engine powering up.
ต้องออกจากที่นี่ก่อนวะเนี่ย หรือว่าไปได้เลยวะ ผมไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าหาทางออกผมก็จะหลงอยู่ในนี้อยู่ดี อุ๊ย เอเลี่ยนครับ สัญญาณ Creature เฮ้ย มันเข้าโจมตีว่ะ อยู่ข้างล่าง เออ นั่นไง เจ้าเก่าของเรานี่ อ่ะ ลง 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 จ้ะ เอ้ย ไปต่อ ไปต่อ ข้างบน เป็นถ้ำแฮะ เรามาติดอยู่ในถ้ำอีกแล้วครับ ขอบใจ ขอบใจมาก ถอยกัน ถอย อ๋อ ถอยก็ติดแล้ว อันนี้หัวเรา ท้ายก็ติด หัวก็ติดนะ หันทางนี้ แล้วก็กดลง แล้วก็หันทางนี้ต่อครับ แล้วก็ถอยออก เฮ้ย มันเป็น ไอ้นี่เนาะ อ่ะ แล้วก็ไปต่อ สัญญาณอยู่นู่นเลย ต้องออกจากที่นี่ก่อนหรอมั้ง เราก็ขับใส่ขอบแบบนี้แทนแล้วกัน เห็นภาพกว้างได้ดีกว่า จริงๆผมก็แอบอยากจะเอา พรสูตรแบบลงไป ซัดจุดที่แบบ จุดลึกสุดของที่นี่เลยนะ เพราะว่าเนี่ยเราก็มาแล้วใช่ไหม แต่ว่าผมขอตามสัญญาณไปก่อน เผื่อเขาแบบพาเราไปเจอแบบ พวก PDA หรือว่าพวกบูปินอะไรใหม่ๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็นต้นไอ้ ต้นสมองอะอะไรเป็นเบรนเนี่ยแหละผมลืมชื่อแล้วครับ จะติดอะไร ติดอะไร อ๋อ <laughs> ติดไอ้ลูกนี้ เห็นนะ 700กว่าเมตรครับ อยู่ในนี้แล้วเนาะ คงไม่ต้องออกไปไหนแล้วมั้ง เท่าที่ดูนี้จริงๆก็นี่ก็พื้นแล้วนะเนี่ย ตรงเนี้ย พวกเนี้ย เป็นพื้นของ ที่นี่แล้ว ติดหน้าผาเว้ย คงต้อง เชิดตัวขึ้นครับ จริงๆมันมีแร่อีกอันหนึ่งนะที่ผมอยากได้อะ สีเขียวๆอะ ยูเรไนท์ป่ะ ใช่ไหม ที่เผอิญผมเก็บได้แถวนี้แหละ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมดูฮะ อ๋อนี่เขาก็บอกอยู่ว่าระดับเท่าไหร่ คือลึกแค่ 250 เมตร นะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่ว่าเหมือนจะเข้าสู่โซนความร้อนเนี่ยจริงๆผมว่าขับปกติได้แหละ ได้เลยวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ gel sac ปะ ขอแป๊บนึง gel sac หรือไอ้ต้นสมองอ่ะคือมันเหมือนกันอ่ะมันหน้าตาคล้ายกัน ไอ้ต้นนั้นครับ ไอ้ต้นนั้นไม่ใช่ gel sac คือตอนนี้ก็แอบอยากจะเก็บ gel sac ไปเผื่อนะ เพราะว่าเรายังปลูกมันไม่ได้อ่ะ ไอ้เจ้ากระถางเล็กเนี่ยมันก็แบบ ปลูกอะไรไม่ได้เลย แย่มากโหนี่ถ้าเอาพรสูตรมาเดินนี่คงเดินมันน่าดู อ๋อเรา กลับเข้าสู่โซน สาหร่ายหางกระรอกยักษ์แล้วครับ โอ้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  เสียงโคตรดังโอ้ยโอ้ย ชนโคตรแรงเสียงโคตรดัง นะ <laughs> ผมขับได้ห่วยมากเลย นี่ไง400 เมตร ลึก250น่ากลัวนะไม่ใช่พาผมไป ซัดกับ Reaper ก่อนนะเนี่ย หลอกผมไป ทะเลาะกับ Reaper ก่อนหรือเปล่าเนี่ยกลับเข้ามาโซนสาหร่ายสีแดงอะ ดูแล้วไม่ใช่ว่ามันให้เรา ไปที่ไอเห็ดม่วงนะ วนไปวนมานะผมว่าใช่ ว่ะมันให้เราไปเห็ดม่วงว่ะ เดี๋ยวหารูลงให้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนหน้าสั่น เนี่ยรูนี้เลยแหละอ่ะ เดี๋ยวผมเอาปอนสูตรไป แล้วก็ กินน้ำกับอาหารด้วย เดี๋ยวต้องพกน้ำไปด้วย อาหารนี้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า เรา สามารถเอาไปอีก สามารถ ฟันปลาแถวนั้นแล้วก็แดร็กซ์มันได้เลยทันที